เมื่อมีองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำเนิดก่อเกิดขึ้นแล้ว และสร้างให้กำเนิดพระธรรมและพระสงฆ์ขึ้นมาในยุคนั้น เพื่อสอนสั่งธรรมให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้เข้าถึงความหลุดพ้นและประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อเกิดขึ้น ในสิ่งที่ดีงามเหล่านี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ยังทรงสร้างพระยาธรรมิกราช ให้ก่อเกิดขึ้นมาในกึ่งพุทธกาลของพระองค์แต่ละพระองค์ เพื่อเป็นผู้ประกาศธรรมแทนในกึ่งพุทธกาล กึ่งศาสนาของพระองค์นั้นๆ เพื่อที่จะมาฟื้นฟูพระธรรมคำสอน ในยุคช่วงกึ่งพุทธกาล พระพุทธศาสนา จะเจริญรุ่งเรืองมากอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการสืบทอดธรรมเผยแผ่พระธรรมของพระพุทธองค์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายได้อาศัย ในการประพฤติปฏิบัติตามจนกว่าจะสิ้นสุดพระพุทธศาสนา หลังจากที่พระยาธรรมิกราชก่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ยังคงมีเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนารวมถึงพระโพธิสัตว์ หลายพระองค์จะช่วยกันดูแล ในเรื่องของสืบทอดพระพุทธศาสนาจนกว่าจะสิ้นสุดศาสนา